วันไหนลงพื้นที่เดี๋ยวพี่ให้ค่าจ้างลิลลี่
ได้ ได้
ถ้าลิลลี่ทำแบบนี้ทุกวันนะเดี๋ยวบ้านหลังเล็กลิลลี่พี่ขอคืนแล้วเดี๋ยวพี่ซื้อบ้านหลังใหญ่ให้แทน
จริงไหม
แต่ทำทุกวันได้ไหม
จะพยายามทำทุกวันครับ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวพี่จะโอนเงินไปให้ทิ้งไว้แล้วก็ลิลลี่ไปเหมาเลยนะไลฟ์อย่างนี้แหละเหมาแล้วก็แจกเหมาแล้วก็แจกหาคนที่เป็นแม่ค้าที่แบบ
ได้ครับ ได้ครับพี่เจนพี่เจนน้องเมาไว้นี่ได้ไหมนี่น้องเมาไว้นี่ได้ไหม
ลิลลี่
ลอตเตอรี่
ได้ไหมน้องอยาก
เฮ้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 ไลฟ์สดอยู่เธอ
อะไร
เอาร้านที่ว่าร้านที่ว่าพวกเราคือที่เราซุ่มดูกัน
เอาร้านที่เห็นดูเขาอะ
เออ
นี่ไอ้นี่คนเจออยู่ต้องไปร้าน
เธอเดินได้รถยนต์ไปยังอ่ะมีรถยนต์ไหมอ่ะ
นี่รถยนต์พอบอลอะ
ใครไปช่วยมั่ง
นี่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 แม่พี่เอ็มซีทูแล้วก็แม่บอล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่
ลิลลี่
แม่พี่เอ็มซีทูมาช่วยด้วย
ลิลลี่
อะไร
พี่จะเอาเงินจากออนไลน์อันไปให้ลิลลี่เมื่อเว็บเนี่ยวันละหนึ่งล้านบาทนะ
ครับครับ
วันละล้านนะ
ครับ
แต่ว่าของลิลลี่ตามแท่นพอบอกตอนนี้ฝากเนื้อฝากอีท่านั่นพี่ให้คนทำอยู่
ได้ครับโอเค
ของเธอฝากใต้
เนี่ยตรงห้องแค่นี้ไงบอกฟังนวลมันเป็นนุ่มเป็น
เออเจอเจอเอาร้านที่ว่าเขาแบบไม่มีโอกาสได้ขึ้นออนไลน์แน่นอนอ่ะ
เอาร้านนี้ก็เลยนับเรกกันนั่นอันนี้อยากกินนุ่มจากกันนี่นุ่มจากกับอะไรมั่งครับ
เออ
มีขนมจากขนมสั่งขนมดวงค่ะ
หนุ่ยก็ใต้กองได้ไหม อ่านี่นุ่มจาก
เมาเลยไม่ต้องแลกมากี่บาทตั้งก่อนกี่บาท
สั่งมดนี่ต่อไหนกับ สั่งมดลานเลย เมาเลย
ไอโตโต
อ่าแนนกับดีดีแนนกับดีดีฟังฉันหน่อย
เมาลานเลย
ฟัง แนนกับดีดีฟังหน่อย
ได้ครับ
ครับ
ทุกร้านที่ลิลลี่เหมา ถ่ายวิดีโอแล้วโพสต์แล้วบอกพิกัดด้วยต่อไปเวลาเราไม่เหมาว่าลูกค้าจะได้ตามไปซื้อ
โอเคครับ
โอเค
ทุกร้านเลยลงช่อง TikTok ลิลลี่กับหน้าหน้าบ้านฟ้าทุกร้าน
อ่าได้ครับ
อ่ะเขาขายเท่าไหร่ร้านนี้อ่ะปกติอ่ะ
อ่ะ
เท่าไหร่ครับ
พี่เจนเมาร้านแกตั้งหมดร้อยสี่สิบอ่ะ
ลิลลี่
รวยที่ที่ร้านไหน
ฟังนะอาหันหน้าไปหาคุณแม่เขา
หันหันหน้าหาคุณแม่น่ะแม่ก็แม่แม่พี่หนุ่ยเมาพี่หนุ่ยเป็นคนเมาแม่แม่ฟังก่อนแม่ฟังก่อน
กี่บาทนี่ร้านนี้กี่บาทคะ
กี่บาทเร็วกี่บาท นี่กันยี่สิบเดียว
โมราคา
ร้อยเจ็ดสิบบาทเหรอ
ร้อยหกพี่เจน
ลิลลี่จ่ายลิลลี่จ่ายไปเลยห้าพัน
ห้าพัน
จ่ายไปเลยห้าพัน
ห้าพัน
เอาห้าพัน
สั่งมดสั่งมดทั้งหมดร้านเนี้ยร้อยหกสิบแต่ว่าเราจ่ายห้าพัน อะไรนะแม่
เอาร้อยหกสิบพอ
ไม่ต้องแม่มาเคินนะ แม่ว่าร้อยหกพอ
ถ่ายคลิปด้วยถ่ายคลิปถูกร้านนะโปรโมทร้านให้เขาถูกร้าน
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้วจ้า
ไม่ต้องคิดค่ารีวิวนะถ่ายลงบอกพิกัดถูกร้านเลย อันนี้ให้
แม่ก็แม่ก็ตุกนัดไหมทีนี้ ตุกนัดนะ
ฟังก่อนฟังก่อน
จันทร์พุธศุกร์
ลิลลี่ไม่ต้องสนใจเรื่องคลิปให้พวกนี้ถ่ายแล้วตัดลงถ่ายแล้วตัดลงเลย เธอไม่ต้องไปแล่งเรื่องคลิปเธอมีหน้าที่ไล่สดแล้วก็ห้าร้าน
นี่นะครับห้าพันบาท
ถ่ายรูปหน่อยนี่
ครับ
ไงอะลูกจับหลังหันก่อนที่ลูกไม่
อันนี้แถมอันนี้แถมเออนู่เม
โอเค
นี่นี่นี่แม่เต้มือขอบคุณครับขอบคุณ
เต็มแล้ว
ลิลลี่ลงเดอลงคลิปด้วยนะเวลาผีไล่รัดผีไปตรวจงาน
ครับแม่
อ่า
โรยแล้วไข่ไหมอ่ะ
นับนะ หนึ่ง ร้อยสี่สิบบาทจ้า
สอง
เอาเลยค่ะ ร้อยสี่สิบ
ห้า
ห้านะ
มองไข่เนี่ยไอ้คนนึง
นี่นะครับนี่นะครับ
เออพี่กันตังสั่งเสื้อทีมเจนนี่
อะไรตัง ห้าพันนะครับ
ห้าร้อยตัว ต่อไปใครที่
โอ
ไปไปเหมา
ลง
้
ไข่ไม่เอาไหม
ทีมเราลงพื้นที่จะเป็นทีมเจนนี่
พี่เจนก็ขอบคุณก็ขอบคุณพี่เจนยายขอบคุณป้าขอบคุณ
เทศกาลเจนนี่ สวัสดีค่ะ
ขอให้รวยๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะ ขอบคุณค่ะ
เอาเอาไปร้านอื่นนี่ไปได้เลยที่ว่าเธอแหละเป็น
จะไปเลยนะ
เลยนะมีเลยไหมมีเลย
ไหม
เดี๋ยวแหละเป็นเนี่ยเดี๋ยวจะอ้าอ้าพักเพราะว่าร้านอื่นก็ขายแบบของกินแต่ถ้าของกินร้านไหนจีวะขายไม่ได้ก็เดี๋ยวจะ
ไหม
ตื้อกองล่างเลยตื้อกองล่าง
มา เอาป้าเนนถือ
หมดเนาะ
โอเคครับเดี๋ยวเดินเดินไปโซนโซนฝั่งนี้เมื่อกี้ก็ได้
มา
เอาไปที่ขึ้นมา
ไปหนึ่งร้านไข่ไข่ออนประดิษฐ์ ครับ ที่เคเค
อืมอยู่เนี่ยไม่เป็นไร เนี่ยหนาเทศกาลเจนนี่
เออ
เมาเลยเมาเลยกี่บาทตามเลย
น้อง
ลิลลี่เมาเมาร้านพักเลยร้านเล็กๆอ่ะแน่ร้านเล็กๆอ่ะเมาเลย
น้องน้องน้อง น้องกินโต๊ะมือ
นี่ของเซ็นไข่ตอนนี้เหรอ
ขายเยอะเลยแต่ว่ามันหมดดี
อ๋อหมดแล้ว
ผักบุ้งด้วย
เป็นอะไรบ้างคะ
นี่นี่ยวเก่งส้มกินเป็นไหมน้องเก่งส้มกับกับหมูสาม
ผัก
อ่า
จาน
ไอเนี่ย
นี่อันนี้หน่อไม้
อืมเป็นงานเลื่อนเนาะ
นี่หน่อไม้ดองน้องที่บ้านนี่น้องที่บ้านเอา
ทั้งหมดกี่บาท
ตังหมด
อ๋อจ่ายได้น้อง
กับ
อันนี้สองสี่หกแปดสิบ
เรื่องนี้แปด
สอง
เรื่องนี้เราเจ๊เลย
สาม ขอดอกร่องรอยไปที่
ลิลลี่จ่ายไปพันหนึ่งจ่ายไปพันหนึ่ง
สองร้อยแปดสิบ
อยากให้ด้วย
ไม่เมามันเลยนะไอ้ปันนะ
อยากให้พี่บ้านดู เออต้องบ้านดีกัน
พันจริง
เราเอาคนเด็กอ่ะพี่ติดตามเจนี่
เนี่ยพี่เก๋พี่เก๋
นี่นี่คนนี้เจมเจม
นี่นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เก๋ได้มาครับพี่เก๋ได้มาพี่เก๋ได้มาเมากับ
รับ รับกองตรงไหน
โอ้โนโอ้โน
เอาไปแน่นกับลิลลี่ฟังปีก่อน
ครับ
โชคดีขอให้สุขภาพแข็งแรงเจริญเจริญหน้าที่การงานสดชื่นสดชื่น
ครับ ป้าแน่นลิลลี่ฟัง
ก็มาหานี่
ฟังอยู่
มาหาบัวดัน
ป้าแนนลิลลี่
ฟังอยู
เดี๋ยวเดี๋ยว
่
เก่งก็ด้วยนี่นี่นี่
ถ้าร้านไหนราคาไม่ถึงพัน
ไหลนี่
ให้ไปเลยหนึ่งพัน
อันน้องว่าเลยเอาเลยเลยไอ้ยังต้องเอาผีแก้มมา
ร้านไหนไม่ร้านไหนไม่ถึงพันให้เลยหนึ่งพัน
อ่าครับ
ซึ่งร้านไหนพันห้าก็ตัดไปสองพัน
อ่าโอเคครับ
ซึ่งกาเจอแทบไม่ต้องเอารอบบานแจกคนในเดินลาดเลย
โอเคได้ครับ
เนี่ย
แจกเลยไม่ต้องเอารอบบานแล้วเชื่อเวลา
โอเคได้ครับ
โอเค
โอ้โหโอ้โห
แจกเลยตอนเดียว
นี่โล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 เป็นปีจอกับเพลงนี้
เออเออเออ
เป็นปีจอกับเพลงนี้ นี่นั่นเจนี่ เจนี่
ไปร้านอื่นเลยอันนี้ก็แจกแล้วจ่ายเบี้ยเราไปร้านอื่นเลย
อ๋อนี่นี่ไอ้ไอ้ปลาแจกเลยใช่ไหม
เดี๋ยวหนุ่ยรบกวน
บอก
บอกว่าเจ๊ไอ้พี่ได้ไหม
แจกแจกได้เลยไหม
โอ้เจ๊กเจ๊กไปได้
มันแจกเลยไก่เดินบ้านแจกเลยนะ
แต่ว่าเราได้แล้วนะ
ได้ได้
โอเคครับ
โอ้โหเจน่า
ครับ
อัน
เจ๊เลยนะ
นี่เอาขนมไปกินไหมน้องไปกินไหม
ได้แจกเลย
มีไอ้มีมี
ขอบคุณครับ
อันกดอันกดอันกดแมวได้แล้วมันก็ไปดอง เออเอาได้แล้วได้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาน้องเอาแจ้งเองนะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไอ้นี่อ่ะ
เจ๊เจ๊เลยเจ๊เลย
ไอ้นี่เอาไปเลย
แจกเลย
เอาไปเลยเอาไปเลยได้นี่
อันนี้หยิบได้เลยนะหยิบได้เลย
เอาอันนี้หยิบได้เลยค่ะ
แจกไปเลยต่อไปคนได้มาเดินลาดหนักหมากๆก็ก็ว่าเพื่อมีกล้องแจก
ไป หยิบได้แล้วค่ะ เอาโชคดีโชคดีบายบายจุ๊บจุ๊บ
อ่ะยกสองนิ้ว
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวมาละก็อันนี้ไม่ค่าอยู่ได้เลยเอาฟรีเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเอาเลย
ขอบคุณครับ
ไปเลย
เอาร้านไหนร้านไหนเอาน้องเหลือ
แน่ อ้าอ้าเลยร้านคนแก่ๆนะเอ็นดูอ่ะ
กลับกลับ
การป้าเนี่ย
ได้
อืมสองเรื่องมั้ง
โอเค ขอบคุณครับ น้องเหลือได้เลย อ่ะ
ไปได้ลูก
เออ
นี่เนี่ย
อันอันนี้มีมีตานี้เลยค่ะหรือว่านู่นกัน หมดหมดเลยใช่ไหมคะกี่กี่ไอตีค่ะกี่บาท หมดเลย
นี่ไม่มาเหรอ
บาย
ได้หรูได้หรูได้ขนมด้วยเร็วเอาบวบกับฟัก
คิดคิดราคาเลยมันเหลือ
ถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ตั้งแต่ตั้งแต่เป็นนี้
ตามมาเลยพี่ไม่มา
ไม่ค่ะพี่ไม่มาหรอก
มาจาก
แน่น
จับ
ตั้งเสื้อเขียนว่าเทศกาลเจนนี่นะตั้งแต่ตอนเช้าเป็นต้นไปอันแน่นใส่เสื้อนี่เดินลุยลาดเลย
โอเคครับ
ต้อยมีคอนเสิร์ตมีอะไรรถก็ต้องห้าคิวไปเดินลาดสักชั่วโมงนะ
ได้ครับ
เดี๋ยวปานายแน่นกับดีดีวันละพันให้ลิลลี่อันเดี๋ยวเรื่องบ้านมันซื้อบ้านให้มันไหม
โอเคครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ดูช้างก่อน
อ๋อจังจังจังเลย
ดูหน้าหน่อยค่ะ ไม่ใช่
แน่นร้านขายนุ่มเล็กๆอ่ะนุ่มไทยนุ่มโตเกียวนุ่มอะไรแบบนี้เอาให้หมดนะ
ได้ครับครับ
ไปร้าน ไปย้ายเก่าเลยค่ะจะ
อ๋อนี่ต้องสั่งก่อน
จังจัง จังแล้ว
หยิบเลยค่ะ
หยิบได้เลย
อยากได้หยิบเลย
ซึ่งให้ไปคนควักแล้วก็อีตั้งปลือพ่อแล้ว
ไม่อันนั้นเก้าอี้เก้าอี้แบบนั้น
โอ้ย
ถ่ายรูปหน่อยค่ะ
เอาไปจุ่มน้ำซุปเออ
อันนี้เอา อันนี้จงจงบลูทูธไปให้
โอ้ย
มาถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ลิลลี่จ่ายตังค์แล้วบอกให้แม่กาแจกเองเลยนะบอกแม่กาอยากให้แล้วจอบไปร้านอื่นเลย
อืมค่ะกี่บาทอะคะเอาบวก สั่งมาแต่ไหนนะ
ห้าร้อยยี่ค่ะ
พันหนึ่ง ห้าร้านนี้ห้าร้อยยี่สิบ
จ่ายพันหนึ่ง
ให้ให้หนึ่งพันโอเค
ให้ไปหนึ่งพันนะคะ
ครับ
ขอบใจค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะเอาเลยค่ะ
เออเอาเลย
จ่ายมาแล้วนะคะเอาเลยค่ะเอาเลย
ขอบคุณครับ
แน่น
ครับ
อ่าเมื่อไวได้รักอ่าตรงเส้นต่อต่อลาดนะเอ้ยตรงเส้นต่อวัน
สองเส้นต่อวัน
เออถ้าแต่ถ้าต้องหัวหน้าเมาต่างลาดแล้วไม่ตึงกับไม่ฝือ ไม่ต้องแจ้ง
โอเคได้ครับกลับกลับได้
เลย
หยิบแล้วหยิบแล้ว ขอบคุณครับ
ซึ่งตาต่อเช้าเล่นคอนเสิร์ตแต่ชุมพรกับไปลาดชุมพรนะลิลลี่เล่นคอนเสิร์ตที่ไหนกับไปเมาลาดที่นั่นเลย
ไม่ไม่ไม่มีไปร้านอื่นนะตัวเดียว ครับ
โอเค
ตอนเช้ามันมีคอนเสิร์ตเราจะไปเวประมาณชุราชว่าชุมพรนี่แหละครับ
แวะตรงลาดก็ได้ลาดจุฬาลาดชุมพรบอกลิลลี่กะยันเดี๋ยวเปลี่ยนบ้านให้
ได้ครับ
ใหญ่
ให้พี่เจน
ตอนนี้ใช่ไหมใหญ่
อืม
ตอนนี้เหรอ
ไง
ได้ที่มาทางรถ
ลิลลี่โน้ฝั่งนู้นเขาขายไม่ดีก็ให้ลิลลี่ไป
ได้ได้ได้ค่ะเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวเลือกเลยครับ กองละยี่สิบเหรอคะ
แน่
ครับ
ต่อไปให้ลิลลี่พูดว่าต่อเช้าลิลลี่ไปลาดสุราษฎร์ไอ้อยากให้ไปลาดไหนคนได้ตามไป
อ่าได้ กลับกลับ ป้า
ซึ่งได้โปรโมทตลาดได้ก็ด้วยเมคาได้ใกล้ดีต่อไปอ่ะ
ได้
ก็คือโพสต์บอกก่อนเลยพรุ่งนี้ลิลลี่จะหาตลาดสุราษฎร์หาตลาดชุมพร
อร่อยจริง
อืม
โอเคนะใต้คลิปลงกันนะบันไลก่อน
ได้ครับได้ครับแจ้งคนเลย
เบ๊กเบ๊กให้คนละทุ่งละทุ่งละทุ่งละ
คนละ
อ่าเอาหนึ่งพันหนึ่งพัน
โอเคแน่นกดออกแล้ว
กลับกลับ